สวัสดีครับมื้อนี้ก็มีผลิตภัณฑ์บ้านน้องปีใหม่มาให้บริการให้เด้อครับ กระเป๋าครับลายสวยๆครับ เสื้อเด้อครับเสื้อมี3แบบครับ เสื้อขาวแขนน้ำเงินครับ แล้วก็สีขาวครับ แล้วก็ขาวแขนสีแดงด้วยครับ ขาวแขนแดงนี่เป็นฟรีไซส์ด้วยครับ แล้วก็มีผ้าถุงครับ ผ้าถุงมี3แบบครับ สนใจก็ทักมาได้ที่ ID Line เฟซสมครับ หรือเบอร์โทร 0982033802 รักน้องปีใหม่ก็อุดหนุนน้องปีใหม่ได้เด้อครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเด้อค่ะ โอ้มื้อนี้น้องปีใหม่ของเฮาบ่ทันได้อาบน้ำอยู่ค่ะ คุณพ่อกับคุณแม่บ่ทันว่างค่ะ มื้อนี้ก็ สิได้ไปตัดหญ้ามาให้ก่อนค่ะ ไปเกี่ยวหญ้ามาให้ก่อนค่ะ สิไปเกี่ยวหญ้าเพกค่ะ มาให้น้องปีใหม่กับแม่ตายเฮา มื้อนี้ปีใหม่กับแม่ตายเฮาก็สิได้อยู่บ้านก่อนค่ะ อยู่บ้านกับเจ้าดาก่อนนี่ ดา อยู่กับปีใหม่เด้อ อยู่เป็นหมู่ปีใหม่มื้อนี้แม่สิไปเกี่ยวหญ้าเพกมาให้ ปีใหม่ก่อน อีหลาอยู่บ้านเด้อเฝ้าบ้าน กินแล้วก็นอน แม่สิไปเกี่ยวหญ้ามาให้กิน เดี๋ยวเราไปเบิ่งอุปกรณ์กันเลยค่ะว่า เรามีอุปกรณ์อีหยังแหน่ที่สิไป เกี่ยวหญ้าเพกมาให้น้องปีใหม่ของเรา กะ นี่ค่ะ สัมภาระอุภระโอ้ภาระอิหยังเกาะเขาเอิ้น สามล้อ พร้อม รถพร้อม ที่จะไปเกี่ยวหญ้านะคะ หญ้าเพกค่ะหญ้าเพก สัมภาระอุปกรณ์
เพกสวัสดีครับ นี่ครับ เกียวครับ
เกี่ยวค่ะเกี่ยว เคี้ยวเกี่ยวข้าว เราจะเอาไปเกี่ยวเอานะคะเราไม่เอาเครื่องไปตัดค่ะเดี๋ยวมันสิมุนค่ะเครื่อง
หูปลาวะล่ะแม่
มันเจ็บยากค่ะ
หูปลาของได้
ปลาบ่หูค่ะปลาเพกต้องไปกับครอบครัว น้องอุ้มบุญค่ะ พ่ออูดกับแม่ข่ายเฮาสิพาไปค่ะ เตรียมพร้อมแล้วค่ะ
อาบน้ำบ่ได้ครับหน้าร้อน
เราเตรียมพร้อมแล้วอุปกรณ์ของเรา ไปโหลดค่ะบัดนี้ไปเบิ่งกันค่ะอยู่ป่าหญ้าพุ่นล่ะค่ะ
ดาบเข้าบ้าน
เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะเดินทางไปบ้านพ่ออูดนะคะ ไปบ้านพ่ออูด ให้ลูกสาวอยู่บ้าน
ถุงมือเนี่ย
อยู่กับเจ้าด้า
เอา ถุงมือเราทำไมไม่ใส่เนี่ย
โอ้เอาไปใส่ไปเอาหยามา
ใส่แต่ ตรงมือคู่เดียว
โอ้ย องครักษ์สิไปน้ำตีเฝ้าบ้าน อยู่กับปีใหม่ อันนี้คันได้ยินเสียงรถออกไปก็บ่ได้เด้ค่ะนี่ออกตามรถ ว่าแต่เสียงรถสตาร์ท เดี๋ยวไปติดตามกันที่ป่าหญ้ากันเลยนะคะว่าจะไกลจะใกล้แค่ไหนค่ะเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ได้มา ไกลมากเลยนะคะ ใกล้จะถึงแล้วค่ะคุณพ่ออูดกับแม่ขายน้ำหนาไปแล้วทีหลีที่ลีแล้ว ข้างตาพ่อหล้มรถค่ะ <laughs> หล้มซาเล้งพอดีเลยโอ้ย
จับดีแล้วแม่พาตีลังกาลงหน้าเลยนี่ทางหน่อยๆต้องใส่ความสามารถพิเศษเลยเนี่ย
พูนค่ะ
ความสามารถพอโตครับ
สงสัยจะเข้าไปน้ำโคกค่ะไปน้ำโคกน้ำปลา โอ้แต่ว่านี่น้ำกันแท้ก็งามเลยค่ะนี่เนี่ยหัวกันแท้หน้าเพิ่นนี่
ห้อยรถไหลลงทาง
โอ้สวยค่ะนี่เพิ่นบ่ให้บ่เพิ่นเอาไว้ให้งัวบ่ โอ้
หมายงัวล่ะครับมีตรงยางอยู่ที่เป็นสัญลักษณ์
เป็นหมายไว้ให้งัวค่ะนี่สัญลักษณ์เครื่องหมายเขา ยายมาแต่ทางใดนี่
มาใส่ละครับคุณยายตาให้เห็ดสิ
ยายหาเห็ดบ่จ้าได้บ่
ได้บ่
โอ้ยได้น้อย
นั่นดิพ่อเก่งกัน
ใส่หนูเบิ่งแหน่เห็ดอีหยัง
โอ้ย
โอ้เห็ดโคกโอ้สวย ไปจากคนจ้านี่
มาผู้เดียว
โอ้บ่ย่านหลงป่าดอกเนาะ
<laughs>
ไปตัดหญ้าเพกให้สร้างจ้า
โอ้นี่ปลานี่ไล่เห็ดดอก
ใกล้ถึงแล้วค่ะคุณเขาอูดไปฮอดละวับ โอ้หญ้างามอีหลีค่ะสมมาไกลอยู่ มักยางงามเลยค่ะแม่นว่าเอาสร้างมาได้ของนี่ผูกกกลักเดียวอิ่มเลยนี่
เมื่อนั้นกระเทียมไปบางอย่างไกลไปตัดใหม่
ไปทำไมอยู่ใส่
บ่ไกลดอกครับบ่เคยมาไกล
บ่เคยมาก็เลยว่าไก่โอ้ผุนแม่ขายลงมือแล้วค่ะ คันได้มาเที่ยนึงแล้วก็ไก่ละค่ะ พ่ออูดเฮ็ดอีหยังก็ว่า หายาไปให้คนหรือให้สร้างค่ะ ฮะ ให้สร้างบ่ โอ้ ใส่มันเป็นต้นจังใด
มันเป็นสมุนไพรตัว
โอ้ที่
นี
แม่น่
ต้นแบบนี้นะเนี่ย
ผู้เฒ่าคนอยู่บ้านเพิ่นหาอยู่เพิ่นเป็นยา
หากข้างขี้เกินหากข้างขี้นี่
โอ
มันสิหอม้
โอ้ตัวนี้บ่แม่นดอกนี่
บ่มี
เดี๋ยวเราไปหาใหม่ก่อน ต้นนี้บ่แม่นต้นนี้บ่แม่น
นี่ต้นนี้จังสิแม่นนี่นี่
จักแม่นหมอยาหรือหมอหยังดอกนี่เนาะ
เพราะว่า
นี่เป็นจังซี่ครับ
นี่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 ต้นมันจะเป็นแบบนี้
ใส่ค่ะ
ตอนช่วง
นี่
อ๋อ
แม่น
แม่ตายออกลูกพญาวงเพิ่
นี่ออกเรียน
นี่
นมาเอา
เนี่ยหาข้างขี้
เพิ่นมากลพากันต้มกิน
ใส่กระเป๋าเจ้า
กันขี้กันขี้
ต้มต้มคนไปล้าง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 แล้วก็ต้ม
เอา นี่เด้เอา
กินก็ได้กินซื่อๆก็ได้คนเฒ่าเพิ่นกินแก้ท้องอืดอีพ่อเรากินแต่กี้สมัยแต่กี้
อ๋อ
เขากินเลยแม่หาข้างขี้กัดกินเลย
หากเหลืองคือต้นละมังเลยว่ะ
ล้างล้างออกแล้วก็กัดกินเลย
เออ มันเป็นสมุนไพรตัว
หอมบ่
เดี๋ยวกดไปหลายๆนั่นสิเอาไปเดี๋ยวไปต้มกินน้ำ
คนก็กินได้บ่แม่นว่าสร้างกินได้
พูดว่ากันตัว
แก้ท้องอืดท้องเฟ้อท้องหยัง
โอ้ย
มึงใบมันดีๆก่อน
ว่ามาตัดหญ้าบ่แม่นตัวนี้มาเกี่ยวหญ้าบ่แม่นตัวนี้แผนกหายาตัวนี้
ยาก็มีครับ
มึงหากมันเป็นเหลืองๆ
โอ้
ใบมันต้นมันเป็นสี
เพิ่นบอกมา
ใบยะๆใบมันยะๆ
โอ้ต่อเพกหลายโพด
คนยากเลย
เอานอบ่นั่นไปต้ม นอเพก
เดี๋ยว ในนี้ต้องมีการลองครับแม่นบ่ในหากบ่นี่
น้องเพกก็กินได้คือกัน
โนเพกเขาเอิ้นโนเพก
โอ้ยาเขานอเพกบ่ผิด ว่าสิทดสอบยานี่แหม
มันก็ต้นน้อยอยู่นี่มันท่าน
ว่าแม่นกินแล้วสิข้างแข็งบ่ครับนี่
กินได้ว่าเป็นหยัง
<laughs> เดี๋ยวต้องซิมมึง
มันเป็นเปื้อนๆจักหน่อยตัว
ต่อเพกหลายโพด
ไปจะได้เพียนบ่
คือหากไม่ครับเป็นเปลี่ยน
เออเพียนเกินต้นข้างขี้
เอานี่กระเทียม
<laughs>
กินว่าได้เด้อนะ
หัวหอมหัวหอม
มา
สวัสดีค่ะ
หอมใหญ่หอมใหญ่
ปลาครับ
ตอนนี้ก็มาหอดป้าหยาแล้วค่ะ ตอนนี้พ่ออูดกำ
หอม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 
ลังหายา
กินแม่นบ่ล่ะ
ยาสมุนไพร
เดี๋ยวต้องมึงไว้มื้อหลังสิคนพอดี
มันหอมตัวต้นมันจะหอมหอม
ผู้เฒ่าอยู่บ้านเพิ่น หาคนไปต้มกินอยู่ครับ
แต่เอาใบมาเบิ่งพ่อเสียม มันนี้พ่อเสียมก็มาเกี่ยวหญ้าไปให้พี่ไต
ใบมันเป็นหยะ
ใบหญ้าหญ้าใบจังซี่ล่ะ
พี่ปีใหม่กับแม่ตาย
เออให้แม่ตายกับพี่ปีใหม่
เบิ่งพ่ออูดทุ่มเทปานใดค่ะเบิ่งแหน่
เดี๋ยวจำไว้กันมัน หลังจะมา
ทั้งทุ่มทั้งเท
พออยู่บ้านหมู่บ้านสร้างเขาก็มี
หอมเลยตัวนี้หอมดี
ตรงหากมันจะแก่จังหน่อย
แก่นี่
โอ้นี่หาแก
แต่ถ้ามันแก่ๆแน่มันก็จะ
ต้ม
หอมดี
ต้มสดน้ำคือสิแซ่บเนาะ
ต้มสดน้ำเป็นยาบำรุงร่างกาย
เนาะ ยาบำรุงร่างกาย
นี่นะครับ
แก้ท้องอืดท้องเฟ้อยาหมู่นี้แก้ท้องอืด
ยาเขาเอิ้นหยังก็ยาแผนโบราณ
แม่น ไหนหม้องใดแม่
สมุนไพร
เป็นสมุนไพร
ตายหม้องใด
อันนี้นั่นล่าง
ใส่แม่นบ่
โอ้ย
เสียม
เดี๋ยวยาวกว่าก้อนนี่โอ้ยหลายอยู่
สัมพ่อเพิ่นเอาเสียมมานำเนาะเอาจอบมาพร้อม
หญ้าก็งามค่ะ
แม่นหมดเลย มันเกิดเป็นปุ่มเป็นปุ่มโอ้นี่
สิได้มาเกี่ยวหญ้าไปให้
ใส่แม่นบ่เยอ
แม่นแม่น
น้องอุ้มบุญ
ใส่
พอมึงทีเดียวตะกี้พ่อหายาแต่
โอ้
ตอนที่เท่ท้องนั่นไหม ไปเข้าโพกเลยอะก้นหากละมังทั้งอัน
คนเอาไปตากแดดไว้ค่ะตากแดดไว้เวลาน้องท้อง
กินอัน บำรุงนม
สร้างท้อง
บำรุงน้ำนม
นมครับ
กินได้
ต้นละมังต้นนมสาวสร้างนาวครับ
ค่ะ
มีหลายต้น
มันอยู่น้ำปลาจังสี่ละตีน้ำโขกจังสี่ละตี
เป็นน้ำปลาจริงๆแหละครับ
ปล่อยใจแค่เต็งใจหยังให้กินบางทีเพิ่นก็กินได้โดยเลยแต่
ที่เป็นก้นไว้แล้วก็เอาไปตากแดดครับ
คน
พาเป็นล่ำตากแดดไว้เวลาไปต้ม
ขุดแล้วขุดแล้วไปล้างตากแดดบ่
นี่ก็แม่นครับนี่เห็นบ่
ล้างตากแดดเลยต้ม
ล้างแล้วก็ตากแดดเก็บไว้
นี่ก็แม่น
ไปเอาไป
วันนี้เราก็ไปเริ่ม
เริ่ม
เกี่ยวหญ้าลูกสาวเราก่อน
ลงมือเกี่ยวหญ้าให้ลูกสาวก่อนค่ะ มื้อนี้ผู้ใดได้ถือกล่องผู้นั้นรอด
คนละเทียได้ครับ
<laughs> คิดว่าเขาสิว่างบ่ล่ะ <laughs> กล่องนี่
น้ำก่อน มันโดบน้ำก่อน
เดี๋ยวคุณแม่ก็ขอตัวเกี่ยวหญ้าให้น้องปีใหม่ก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อว่าเต็มรถแล้วเดี๋ยวเราก็สิได้ขนไปให้น้องอยู่บ้านค่ะ ก็ตอนนี้เราก็เกี่ยวใกล้สิเต็มรถแล้วค่ะ หญ้ามีแต่งามๆค่ะโอ้อ่อนอั่วหลัวอยู่เกี่ยวข้าวเดียวค่ะได้เต็มรถเมื่อยบ่คุณพ่อน้องปีใหม่
แม่กระสูครับ หญ้าให้ลูกสาวหญ้างามเห็นหญ้างามมาได้คิดฮอด หญ้าให้ได้กินครับ
ย่างงามเลยค่ะ เดี๋ยวเฮาหูหมองแล้วบัดนี้ งวดหน้าเฮามาเกี่ยวใหม่ ป่านี่เป็นป่าเห็ดพร้อมเด้ค่ะนี่ เกี่ยวหญ้าไปเกี่ยวหญ้ามาก็พ้อเห็ดค่ะ เป็นเห็ดโคก เห็ดป่า เห็ดน้ำหมาก เห็ดผึ้งหวาน เห็ดไข่ แล้วก็เกี่ยวซอยกันจนว่าเต็มรถละค่ะ นี่ ได้เต็มแล้วแต่ว่าเห็นหญ้างามค่ะ เลยอยากได้ไปหลายๆไว้ให้ลูกสาวได้กินอิ่มๆเราเห็นน้องปีใหม่กับแม่ตายกินได้ กินอิ่มนอนหลับเราก็สบายแล้วนะคะ แค่นี้เราก็ดีใจแล้วค่ะ งามอีหลีค่ะพี่น้องเอ้ย นี่เนี่ยจนบ่อยากกลับบ้านค่ะ อยากตัดให้ได้จนเป็นรถปิกอัพพุ่นล่ะค่ะหางรถปิกอัพเข้ามาบ่ได้ค่ะ ทางแคบโพดทางน้อย เป็นทางป่า ทางมาโคกค่ะ มานาเพิ่นเฮ็ดเฉพาะหลุมรถไถนาน้อย งามอีหลีโคกบักใหญ่เลยค่ะพูนกว้างขวาง มีไร่นาพร้อมค่ะ แต่ว่าเบิ่งแล้วก็คือสิเป็นตาได้กินบ่บุข้าวนี่ อยู่นำป่านำโคก คุณพ่อของเราก็สิได้หอบมาใส่รถล่ะค่ะ ทางพุ่นเต็มแล้วบ่พุ่น ทางพุ่นเพิ่นคือสิเต็มแล้วล่ะ พ่ออูดเพิ่นย่างหายาเพิ่นค่ะ ย่างหาขุดยา ไปต้มยาแก้ปวดแข้งปวดขา มันไปหอบเอากองโอ้ตัดไว้เกี่ยวไว้หอบมาใส่ หอบมานี่ก็ได้เต็มรถนี่ล่ะค่ะนี่ นี่เราก็สิได้กลับบ้านล่ะค่ะได้เต็มรถแล้ว ได้เอาไปให้น้องปีใหม่กับแม่ตายกินเบิ่งแซ่บๆหญ้ากำลังอ่อนพอดีเลยค่ะ ถืกฝนมื้อหน้าจั่งสิมาเกี่ยวใหม่ค่ะ มาแรกๆก็ว่าไกลอยู่ล่ะค่ะ แต่มาเรื่อยๆก็สิทำทางไปนาล่ะค่ะใกล้ๆบัดนี้ เต็มแล้วพี่น้องบัดนี้ สิได้เมื่อบ้านก่อนตัวบัดนี้
เปลี่ยนกันนะเป็นยังแม่เปลี่ยนกันทายนะเป็นยัง
<laughs> ผู้ใดได้จับกล้องผู้นั้นก็รอดยังวะ ค่ะสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ทางช่องพังปีใหม่เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเฮาแหน่เด้อค่ะ เฮาก็ขอขอบพระคุณโครงการโคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ